แซดกันที่ทะเลนะ ทะเลสวยหนีเรียนมาขี่รถนะ โอ้เฮ้ยโย่สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่ช่อง Oshi Biker แล้วนี้เราก็มาแซดกันที่ทะเลนะ ทะเลสวยงามข้าวหลามอร่อย ทุย ฮะ เส้นไหนเร็วสุดอะ เส้นใหญ่ก็ได้เติ้ล หรือจะไปเส้นหลังอะ เส้นหลังก็ได้ เออ ไม่มีเส้นหมี่ ไปท่านผู้ชม เวลาเดินทางกับกลุ่ม chopper ของเรา ไหนขอฟังเสียงท่อหน่อยครับเสียงท่อรถ ยังโหด มึงรอนักเรียนกูก่อนดิ เฮียนี่หนีเรียนมาขี่รถปิดซิปด้วย นี่เราจะออกเดินทางกลับไปที่ นิคมพัฒนานะท่านผู้ชม เอารถเพื่อนมารับรถนะ พาเจ้าเติ้ลมารับรถ วิวทะเลโคตรสวย นี่เราอยู่ที่หาด TMY นะระยอง ก็มากัน3คันก็มีสตรีท400แล้วก็เลเจนด์200แล้วก็ เจ้ารีเบล500ของเรานะ ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับกันนะ ตอนขี่มาไม่ได้ถ่ายเพราะว่าไอ้เจ้าเติ้ลมันต้องไปเอารถนะรถมัน จอดอยู่อู่ รถแรงอยู่อู่นะผู้ชม GPX 200นะก็เท่อยู่นะทรง GPX ใช้ได้อยู่นะ แดดโคตรร้อนเลย มันเริ่มจะเที่ยงแล้วนะผู้ชมแดดร้อนเลย นี่เราขี่เข้ามาในตัวเมืองระยองนะ พาเจ้าเติ้ลมารับรถนะเพราะว่าเจ้าเติ้ลน่ะรถเสียนะแล้วก็ต้องทิ้งไว้อู่ เราก็เลยขี่พาเพื่อนมาเอารถแล้วก็มาแวะถ่ายรูปที่ทะเลนิดหน่อยนะแล้วก็กลับ โอ้โหหลุมไอ้เหี้ยหลุมเมื่อกี้ แม่ง ไอ้ดูลูกเขาบิดหน่อยลูกบิดหน่อย บิดหน่อยลูกเอ้ย ไป ไม่หลงกันเลยเฮียปะ ตามไอ้เติ้ลไป ตามเติ้ล แล้วท่านผู้ชมลุยกันต่อ สู้เขาอีหนูบิดไป เราตามติดเจ้าเติ้ลแล้วแม่งเดี๋ยวหลง เราต้องไปไหนนี่เหรอ เราต้องเข้ารูนี้ใช่ไหมแล้วมันเราไม่ตรงไปอ่ะ
เราเติมน้ำมันมาแล้วไง
อ๋อ
ตอนแรกมึงบอกจะเติมไง
อ๋อ
ตอนแรกมึงบอกจะเติมกูเลย
ก็ไอ้เหี้ยตอนมึงออกมามึงเปิดไฟเลี้ยวกูคิดมึงเลี้ยวไอ้เหี้ย
มึงบอกจะเติมกูเลยพาไปเติม
อ๋อ คือรักเพื่อนหวังดีกับเพื่อน
Wow.
เป็นไงขับรถในเมือง ครั้งแรกปะเนี่ย
ไอสัตว์กูวนจนกล้องแบตกล้องกูจะหมดแล้วแหละ จริงอะ ได้อยู่ มาเราไปชมลุยกัน ซิ่งกันหน่อย โอ้มาแต่ง โคตรเท่โคตรเท่เลย
Wow.
มาเจ้าน้องรีเจนของเรามาละอีหนู เดี๋ยวลูกตรงนี้ไปก็เป็นทางโล่งๆแล้วน่าจะ อันตรายน้อยลง ใช่ไหม มาเร็วอีหนูรีเจน โอ้โหอีกไกลเลยเว้ย ไอ้น้อง ก็ได้ครับ โคตรเอาสติ400ท่ออย่างลั่นอะ
Yes!
โคตรแรงอ่ะอย่างเอา ไม่รู้ก็จะตัดตอนไหนเนี่ย มันเท่มากเลยน้องๆ มันเท่จริงครับน้องๆ เดี๋ยวต้องรอ รีเจน200เฮียกล้องกูยังไม่ตัดเลยกล้องโคตรอื่นเลยว่ะ ไปแล้วไปเร็วอีหนูสู้เขา ตรงมันก็ดีดีนะ โหต้องกูที่หายเลยว่ะ เออเราอยู่กันครบคันละ สามคัน โหแบตเตอรี่ ถือว่าอึดอยู่นะ ไอ้เหี้ยเสียงล้อโคตรลั่น โคตรเท่อะน้อง รถคลาสสิกมันต้องขี่เป็นกลุ่มเว้ยนะผู้ชมมันถึงจะเท่ ขี่คนเดียวก็ไม่ได้ขี่คนเดียวมันยังไม่ได้เท่ากับขี่เป็นกลุ่มอยู่ดีนะ โอ้ดีน้อง เหมือนคุณลุงมาซิ่งกับหลานเลยเหมือนเอาลุงมาซิ่งกับหลานเลยอะ
Yeah.
สตรีท400แล้วก็รีเซล500 เออมาแล้วเว้ย สุดยอด โคตรมัน เอามารออะไรวะ เพื่อนยังขี่ไม่ค่อยแข็งนะท่านผู้ชม นี่แหละเส้นทางลูกผู้ชาย
Yes.
เท่จัดอ่ะทรงโคตรสวยอ่ะยังกับแบบพวกฮาร์เลย์เลยนะ
Wow.
เสียงเครื่องก็ใช่นะเสียงเครื่องมันก็เหมือนนะฮาร์เลย์นะ เรามาเลยน้อง ยอดสุดยอดไอ้น้อง ยังเอาอ่ะเครื่อง200วิ่งกับ500 400อ่ะ โคตรเท่ โอ้กล้องกูยังไม่ ดับเว้ย โคตรเอาจัดเลย เออ